สวัสดีครับพบกับผมเซลล์ปุ้ยนะครับผม วันนี้พามาเบิ่งรถไถนะครับ MU 57แรงครับผม กำลังไถนานะครับ57แรงยันม่านะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งครับผม ตัวนี้คันนี้ตัดหลังคาลง15เซนนะครับ หลังคาใส่เตลมด้านหลังครับสวยงามครับ หัน LCS ครับ57แรงนะครับจากร้านพลัดการเกษตรนะครับ57แรงนี่แห้งดีนะครับผม ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อผมได้คือเก่านะครับกับเซลล์ปุ้ยนะครับเนาะ นะครับแต่ตัวนี้ผมพามา ชมกันครั้งนะครับ การไถนะครับ ลูกค้าไถหน้าเตรียมวานเขานะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เสียงเงียบดีครับคันนี้ YM 357นะครับผม57แรงนะครับ จากด้านพลังการเกษตรนะครับ ลูกค้าสนใจอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ให้เก่านะครับ รุ่นนี้อุปกรณ์3อย่างฟรีดาวนะครับว่าจะเป็นใบมีดนะครับ หันพ่วนโรตารี่นะครับ ฟรีดาวกันนะครับช่วงนี้ นะครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับผม ฝากกดติดตามเด้อครับผม นะครับจะจ้าเลยครับผม นะครับหลังจากเบิ้ง YM 357นะครับ57แรงแล้วนะครับ มาเบิ้งตัวเก่าเนี่ยเนาะครับเนาะตัวเก่าเนี่ย49แรงครับ นะครับยันม่า49นะครับสมกรนะครับ ไถหน้าคนละฟังครับผมเลยมาถ่ายให้เบิ้งอีกฟังหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น49แรงของยันม่านะครับ
ของยันม่า
รุ่นนี้ ไม่ได้ผลิตแล้วครับผมรุ่นนี้จะเป็นมือสองไปแล้วครับตอนนี้ นะครับ ตัวใหม่จะเป็นรหัส YM นะครับตัวนี้ยังเป็นรหัส EF นะครับ รหัสสมเก่านะครับผม แต่ว่าทางร้านเท่ามือสองก็มีขายอยู่นะครับโสมนี่นะครับ สำหรับลูกค้าจะได้ยันม่ารุ่นนี้นะครับ ร้านพลัดการเกษตรของเราก็มีอยู่ครับผม นะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ช่วงนี้กำลังไถนาหว่านข้าวกันนะครับผม จะใกล้นี้ได้ครับ พอดีบ่ได้ย่างไปนำก้นเพิ่นนะครับผม แต่ถ่ายให้เบิ่งไกลๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่นขับมาแล้วครับผม อีกฝั่งหนึ่ง57แรงนะครับผม อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ มันเป็นคูห้วยนะครับผม นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น 49 แรงนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วครับผม ฝากกดติดตามเด้อครับผม นะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ท่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ